สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ กอเอ๋ย
ดอ
ก็
ดาบี
เออ อันนี้อะไร
ดาบี
อ่านเลย กอเอ๋ยกอ
เออเอยดอได
ขอไข่ใน
ใจ วายวายว้าว
เล้า ขอขวดของเรา
เธอทัว ของ เรา
คอควายเข้านา
ไปเท่านา
คอคนขึงขัง
ตัวพุงจุนตัง
คอระฆัง
ตันตันฝา
งอ
นูใจว่า
จอจานใช้ดี
ใจใจ ไม่
ชอชิง
ที่จัง
ชอช้าง
ฉัน วิ่งหนี
ซอโซ
ฉันโน่วันที่ ชาเชื่อ เอเบน
ช้าง ชอเชอคู่กัน
ตัน
ยอหญิงโส
ยิง ตัว
ภา ดอชฎาสวมพลัน
ชีต อืม เอตตะ หืหัน
ถอ
ทางท้าวว
ทอ
นานาโทนาเท้า
ทอผู้เฒ่า
มาดูเท้าวุนยง
นอ
เนไม่มอง
ดอ นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
จะมีมัน
ตอเต่าหลังตุง
เจ้า เปล่า
ถอถุงแบกขน
อืม no
ทอทหารอดทน อ่ะ เอาเริ่มอันอื่นก็ได้อ่ะ พอสำเภา
I know. เป็นนี้จากใจอ่อนไหว
พอสำเภาอะไรคะ
เราต้องไป
มอม้า
หา ทัก
ยอยักษ์
ทักเที่ยใหญ่
รอ
เพื่อไปไป
ลอ
วิ่งได้ว่าว
วอ
แหวงหัวเมีย
สอ
นานาเนี้ยหนาว
สอ
นึกอย่างนี้ รถยาวหาตัวกับจะนอน
หอ
ให้หิวในผ้า
ลอ
ชัวทับเยียน
อ
อันนานัง นานาฮูดาโต
ฮึมฮึม
อืม
ฮึมฮึม
อืม
ฮึ
อืมอืม
ม เย้ เก่งจังเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ